สนับสนุนโดย อีชิตัน ทัวร์ยกแก๊ง เที่ยวกับตัน มันกับโน้ต ไทยประกันชีวิต ดูแลชีวิตคนไทย ธนาคารกสิกรไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Mango Garden ภาคเที่ยงนะคะ วันนี้อยู่กับนัทสัตคุณค่ะ กับกุ๊กกิ๊กสินธนา วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ เป็นสองสาวสวยกับอีกหนึ่งหนุ่มหล่อค่ะ จากภาพยนตร์เรื่อง Art Idol นะคะ ที่เขาจะมาบอกว่าอยากให้รู้ว่ากูติสติสยังไง เดี๋ยวไปถามเขากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
อ่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างคะแนะนำตัวก่อน
อ่ะ
ค่ะ ชื่อกิ๊กกรกมลค่ะ
ครับผมชื่อบอสชนะกันครับ
อืม
ค่ะไอซิ่งค่ะพิลาสินีค่ะ
อืม
บอสเป็นอะไรปะคะ
อืมบอสบอกว่า
ครับ
เป็นอะไร
ไม่
ทำไมฮะ
ปะคะ
เออเสียงดูเนินเนอ
เสียงดูแปลก
บอสชนะกันครับ
ๆเออต้อง
เออ
<laughs> จิกกล้องด้วยนิดนึงณจุดนี้นะคะ
ครับ
ผม
อยากให้รู้ว่ากูติสใครติสในเรื่องนี้
พระเอกค่ะบอสค่ะ
อืม
ติสว่าเป็นยังไงคะเล่านิดนึง
ฮะ ก็ ใช้ชีวิตแบบใช้ชีวิตมันๆไปเลยโดยที่ไม่แคร์ใครฮะ
character ของเราเป็นยังไง
ก็ใช้ชีวิตมันๆสนุกสนุก ค่อนข้างติงตองไร้สาระฮะ
ไร้สาระ
ครับ
อืม
ใกล้เคียงกับ character ในชีวิตประจำวัน
เหมือนเลยฮะเหมือนแล้วเหมือนเป๊ะเลยฮะ
<laughs> เออ
ครับ
ฮะ
คนอื่นล่ะ
นี่
ค่ะสำหรับกิ๊กนะคะก็รับบทเป็นฝุ่นค่ะในเรื่องซึ่งเป็นเพื่อนกับอาร์ตมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าเพราะบ้านเราอยู่รั้วติดกันใช่แล้วพอนี้ฝุ่นขึ้นม.6 แล้วก็กำลังจะเอ็นปีหนึ่งฝุ่นเอ็นติดแล้วแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนแล้วก็รู้ทุกอย่างว่าชีวิตตัวเองต้องการอะไร
ค่ะ
ผมไม่ติด
แต่เพื่อนของเราอ่ะยังไร้สาระอยู่เราก็แบบเป็นห่วงเขาแบบเอาอันนี้ไหมอยากเรียนตรงนี้ไหมอยากทำอันนี้ไหมเอาอันนี้ป่ะอะไรเงี้ยเขาไม่เอากับเราสักอย่าง
อ้าว ใช่
ใช่ไปสนใจผู้หญิงคนอื่นซะงั้นลืมเพื่อนตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
คือเหมือนคนนี้อยู่ในช่วงค้นหาตัวเองยังไม่
ใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
เจอเลยว่าเราชอบอะไรใน
แล้วก็
ใช
ชีวิต
่
ยังไร้สาระอีกต่างหาก
ยังไงสไลด์ต่างหาก
แทนที่จะกระตือรือร้นเปล่าเลย
ใช่
เออ
อ๋อ
หนังสือไม่อ่านให้ทำอะไรก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
ครับผม
่
โอ้โหแลดูแบบว่า เอ๊ะหันไปมอง
ทำ
ถล่ม
ค้อนด้วย
ทำไมฉันแย่ขนาดนั้นเชียวเหรอ
เลยค่ะ
ดูแล้วแบบว่าจะไม่มีแก่นสารในชีวิต
มากเลยนะ ใช
<laughs> ประมาณนั้นเลย่
แล้วทางด้านของไอซ์ล่ะคะเป็นผู้หญิงที่เขามาแอบชอบเราหรือเปล่า
นะ โอ้ยไม่มีบุญวาสนาขนาดนั้นนะคะ
อะไรจะปานนั้น
อืม
จริงๆเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องแรกของเราทั้งสามคนแต่น้องเขาเรื่องแรกก็เป็นพระเอกนางเอกใช่ไหม
ครับ
ว้
ค่ะ
อืม
ของไอ้นี่เรื่องแรกเนี่ยเป็นพม่า
าว
เป็นพม่า
เออ
เป็นพม่าที่เป็นสาวใช้ค่ะแล้วก็อยู่บ้านนางเอก
เดี๋ยวนะ
อืม
สาวใช้
ใช่ค่ะ
ดูหน้า หน้านางเป็นสาวใช้จ้ะ
<laughs>
เป็นสาวใช้
ยอดมากเลยฮะ
พอดีบ้านเราไม่มีผู้ชายค่ะบ้าน
อยู่บ้านนางเอก
อืม
เราหญิงล้วน
บ้านนางเอกจะมีแค่นางเอกกับคุณแม่ที่อยู่ด้วยกันแล้วเราก็เป็นสาวใช้ในบ้านซึ่งบ้านพระเอกเนี่ยอยู่บ้านรั้วติดกัน
อืม
มีแต่ผู้ชาย
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย ก็มีพี่ก๊อฟ Fucking Hero ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นคนงานอินเดีย
เป็นคนงานอินเดีย
ฮะ
มา
ครับผม
อินเดียกับพม่า
จีบเราอยู่ข้างรั้ว แล้วก็ไอดอลของพระเอกที่เป็นพี่พงเทพ
ฮะ
ค่ะ
เขาก็มาจีบเราด้วยมาแข่งกันจีบในเรื่อง
อืม อืมดูจากลุคของทั้งคู่แล้วจะเลือกใครดีฮะ
หมายถึงพี่ก๊อฟกับพี่เทพใช่ไหม
เออ
กลมทั้งคู่เลยเลือกไม่ถูก
ก็กลมทั้งคู่อะนะคะยืนด้วยกันก็100พอดี
<laughs> ครับผม
ก็เลยยังไม่บอกตอนนี้ว่าเลือกใคร เอาเป็นว่าไปชมในโรงภาพยนตร์ดีกว่า
อืม
31 พฤษภาคมนี้ค่ะ
แล้วบทเล่นเป็นสาวพม่าใช่ไหม
อ่า
ใช่ค่ะ
เรื่องของภาษามีปัญหาไหมครับ
เอาก็มีปัญหานิดหน่อยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรียนภาษาเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้
โอ้โห
เนียนเลยนะคะ
เออ
สบายเลย
คิดว่าลุคเรามันใกล้เคียงกับสาวพม่าตรงไหนอะ
ตอนแรกถามพี่เขาว่าทำไมพี่ถึงเลือกหนูให้หนูเป็นพม่าในเรื่องนี้เขาบอกว่าคือ
อืม
character พม่าคนนี้เนี่ย
อืม
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยจะต้องเป็นสาวที่มองแล้วแบบเฮ้ยผู้ชายเห็นแล้วแบบเฮ้ยอยากได้อ่ะมี sex appeal ค่อนข้างสูง
สวย
ครับ
ในขณะ
เซ็กซี่
เออ
เดียวกันห้ามแต่งหน้า เพราะว่าเธอเป็นสาวใช้ เพราะฉะนั้นหน้า
อืม
pure ๆเธอก็ต้องดูเซ็กซี่
คือหน้าสด
พี่เขาเลย
อืม
เออเอาคนนี้แหละ
อ๋
อ
อ๋อหน้าเพียวแล้ว
อ
ืม
สวยที่สุดอ่
อุ้ย
เราได้ไหมเราได้ไหมเราได้ไหมในเรื่อง
า
ก็ป่วยหน่อยๆค่ะ
โอ้โ
แต่ก็ได้
หน้าสด
ห
อยู่
อย่างเงี้ย
ได้อยู่ เพราะนางเอกในเรื่องก็หน้าสดเหมือนกัน
ก็สดกว่า
สดกว่าครับสดกว่า
ค่ะ เรื่องนี้เน้นหน้าเบาค่ะ
สดทั้งเรื่องเลยฮะ
คือตื่นขึ้นมาแล้วก็เข้ากล้องเลย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ พระเอกนางเอกพระเอกนางเอกสด
จริงไม่ปัดไม่อะไร
ลิป
หมดเลย
เลย
อายห้ามใส่ค่ะ
ใช่
อืม
ห้ามปัดแก้มแดงระเรื่อแบบนี้
อ่า
ปากก็ห้ามแดงนะคะห้ามทานน้ำแดง
ปากมีสีไม่ได้ค่ะ
ห้ามทานน้ำแดง
มีทาลิปนิดนึงก็ห้ามค่ะ
ขนตาติดได้ไหม
คือเหมือนเน้นความเป็นธรรมชาติ
ไม่มีขนตา
ขนตาก็ติดไม่
ใช
ใช่ไหม
ได้
ขน่ตาก็ห้ามติด
ห้ามค่ะ
ใช่
ไม่เลย
ตัวที่เด่นสุดก็จะเป็นหยกแต่ไม่ได้มาหยกจะแต่ง
ชีวิตของผู้หญิงอย่างเรา
อ่า
หน้าคนเดียวในเรื่อง
อันนั้นน้องเขาแต่งหน้าเต็มแล้วก็จะเป็น character ของเขาจะน่ารักน่ารักตามสไตล์น้องหย่กจะเล่นมุก
ใช
อืม
แป๊กเนาะ
หนังเราจะอิงความจริงด้วย
ค่ะ อิงความจริงด้วย
อ่าใช่
แต่ละคนอืม
แต่เห็นบอกว่าพระเอกอ่ะเขามีพรสวรรค์
อืม
ใช่ฮะ
แต่ไม่ยอมเปิดเผยพรสวรรค์ของเราคืออะไรคะในเรื่อง
คือการเย็บผ้า
อ้าว
เย็บผ้าไป
ครับ
อืม
เอาพรสวรรค์นี้มาจากไหน
อ่ะอยากรู้ละเซ
อยากรู้ว่าสิถึงถาม
เราลองไปติดตามในโรงภาพยนตร์กันดีกว่านะครับ
อ่ะก็คือบ้านเขาเป็นบ้านที่
อ๋อ
ใช
เย็บผ้ามาอยู่
่
อืม
แล้วแล้วเขาก็มีความพรสวรรค์ด้านนี้แต่เขาไม่ยอมรับ
ตอนเด็ก
อื
อ่า
ใช
ม่ก็คือเลยจะมีพรสวรรค์ด้านนี้เพราะฉะนั้นไอการค้นหาตัวตนเนี่ยก็ต้องไปดูกันว่าตกลงเขาจะเจอไหม
ใช
ใช
ใช่ไหม
่
ใช่ค่ะ
่
นะคะ
แต่ละคนจะถามว่าเรื่องแรกเป็นยังไงบ้าง
ว่า เออ
ทำงาน
ก็
นายก่อนเนี่ย
แรกๆก็กดดันนะคะเพราะว่าพอรู้ว่าได้รับบทนี้เราก็จะรู้สึกว่าเราจะทำได้หรือเปล่าอ่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกด้วยเราก็อ่านบทอ่านบทแล้วก็มันจะยากไหมก็กังวลไปหมดว่าเราจะมองกล้องไหนเราจะพูดยังไงเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังมามีการเวิร์กช็อปแล้วก็มีได้พบกับผู้กำกับก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็
อืม อืม อืมอืม
ไม่ซีเรียสเลยอะค่ะเวลาถ่าย
ใช่
ก็ได้เนาะก็
ใช่
ใช่
ผ่านพ้นไป
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยดี
น่าเยอะ
ใช่
แล้วคนอื่นล่ะเป็นไงกับครั้งแรก
โอ้ ผมแบบ คือของพี่กิ๊กเขาอาจจะเขามีงานโฆษณามาก่อนแล้วก็มี
อืม
MV แต่ผมไม่มีอะไรเลย
อ๋
ครับ
ผมแบบ
อ
โอ้พระเอกหนังทำให้แบบผมไม่ได้อยู่ในวงการเลยแล้วแบบ
ติดสินบนเขาหรือเปล่
หล่อไงห
เออ
า
ล่อ หล่อ
หล่อหรือบ้า
ไม่เฮ้ยคือมาเป็นพระเอกหนังเลยแบบโอ้โหแล้วแบบบทปึกบทหนังอะหนามากอะแล้วแบบผมเปิดไปทุกหน้ามีแต่ผมหมดเลยอะ
อืม
เขา
แล้ว
อืม
จะมีทุกฉาก
ใช่แล้วคิวที่ถ่ายในแต่ละวันคือไม่มีวันไหนที่ไม่มีผม ผมต้องไปทุกวันตลอดเลยโหแล้วซึ่งแบบ
หนักเหมือนกันเนาะ
เฮ้ยเราจะทำถูกใจเขาหรือเปล่าผมแบบนอนไม่หลับเลยอ่ะป
อืม
กติได้รับว่าเราเป็นพระเอกอ่ะคนอื่นเขาจะดีใจอะผมแบบ
ค่ะ
อืม
เฮ้ยเรากังวลก่อนเลย
เครียด
เฮ้ยจะเรียนยังไงวะเนี่ยเฮ้ยแล้วพ่อจะให้ไหมเนี่ยแล้วจะยังไงอะไรยังไงเนี่ยผมเครียดไปหมดเลยฮะ
อืม ครับ
แล้วสุดท้าย
แต่ว่า สุดท้ายก็ happy ฮะเพราะว่า
อืม
happy
พ่อก็ให้โอกาสแล้วผู้ใหญ่ก็สนับสนุน
อืม
การถ่ายทำก็ออกมาสนุกแล้วก็ออกมาดีครับ
ค่ะแต่ว่าจากที่คุยกันเนี่ยหลังไมค์เมื่อสักครู่นี้
อืม อืม
ครับ
สังเกตถึงความสนิทสนมของทั้งสามท่านนะคะโดยเฉพาะตัดคนนี้ออกไป
อืมอืม
อ่าแต่คนนี้แต่คน
นะคะ
เออ
นี้
ตัดคนนี้ออกไปนะคะคนสองคนนี้เขาจะดูสนิทสนิทกันนะนัท
อืมกิ๊กกันนอกจอหรือเปล่า
ก็เราจะเข้าฉากด้วยกันสองคนนะคะก็จะ
เออ
อืม
เป็นแบบ
ก็เล่นกันอยู่สองคนนี้แหละฮะ
เป็นเพื่อนกันแล้วในเรื่องก็จะต้องเล่นกันอยู่สองคนมันก็เลยสนิทกันมากขึ้นนะคะ
อืม
ครับ
มีแบบมีอย่างนี้ด้วยนะ
เออจับแข้งจับขานะ
มีแบบ อบไหล่นะอบไหล่
โอ้ยอันนี้นิดเดียวอันนี้นิด
อ๋อ
เออ
เดียว
นี้นิดเดียวด้วย
อันนี้มีพยานด้วย
เบเบ
อ๋อรอรอรอ
เออในหนังเยอะกว่านี้
ทำไมพี่ไอ้บ้าจี้จังเนี่ย
ไม่เอ้าเราต้อง
สรุปมีอะไรหรือเปล่า
บอกเขาว่าในหนังเนี่ยเราทำเยอะกว่านี้อันนี้แบบน้ำจิ้ม
อืม
อ๋อไม่มี
ในหนังก็มีเยอะในหนังเยอะกว่านี้
เอ
แต่
ในหนังเยอะกว่านี้
อ
นอกเรื่องไม่มีค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้สเปคป่ะ
แล้วเลยไม่มีแล้วเลยไม่มี ฮะ
สเปคไหม
สเปคเคยมีนะแต่
ไม่หาไม่ได้สักที
แต่ตอนนี้ไม่เลือก
แต่ถ้าเจอคนที่ใช่อ่ะ
ไม่มีใคร
เออ
สเปคมันหายไปหมด
เอา
อ๋อแต่ยังไม่เจอเจอยัง
จริงๆ ไม่บอก
เออ
วันแน่
ไม่เจอไม่เจอ
มีการหยุดคิดด้วยนะ
สรุปยังไงสรุปอะไรกันยังไงเนี่ยคู่
เออ
ฮะ
นี้
ไม่ค่ะเป็นพี่น้องกันค่ะ
ไม่อยู่นี่พี่หรอก เรื่องจริงฮะ
อืมอืม
firm
มาค่ะ
โอเคโอเคเชื่อเขาเชื่อเขานะคะเขายืนยันขนาดนี้
โอเค ครับ ฮะ
คือไม่รู้จะพูดยังไงให้เชื่อเนี่ย
อืม
<laughs> ไม่ต้องหน้าแดงก็ได้ถ้ามันไม่มีอะไรก็
ฮะ
จนมันเหมื
ไม่ต้องหน้าแดง
อนโกหกเลย
เออ
เอาก็ไม่ต้องพูดเห็นว่าเหมือนโกหก
จนมันเหมือนโกหกเลยคือผมจะพูดความจริงแล้วจะพูดยังไงให้เขาเชื่อเนี่ย
นี่ฉันว่าฉันชงให้นิดเดียว
เออ
ที่เหลือเนี่ย
ที่เหลือ จัดการกันเอง
โซโล่กันเองแล้วเนี่ยนะคะเอาไปเคลียร์กันหลังไมค์ไปเคลียร์กัน
เออหยุดพูด
โอเคโอเค
หลังไมค์ให้โปรโมทภาพยนตร์หน่อยดีกว่าเข้าเมื่อไหร่ยังไงคะ
ฮะ
ค่ะก็เข้าวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ค่ะยังไงก็ไปชมกันเยอะๆนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเรานักแสดงหน้าใหม่ด้วยนะคะ
อืม อืม
ครับผมนอกจากนักแสดงหน้าใหม่นะก็จะมีผู้กำกับหน้าใหม่แล้วก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของ โมโนพิกเจอร์ด้วยยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฮะ
ใช่แล้วเพลงประกอบภาพยนตร์ก็เพราะนะคะจากวง Status Single ค่ะของค่าย Mono Music นะคะยังไงก็ลองไปหาฟังได้นะคะตอน
อืม
อ่า
นี้ปล่อยมา2ซิงเกิลแล้วเพราะมากค่ะ
อ่าเมื่อวานเห็นฉายรอบเมื่อวานเห็นฉายชอบรอบเพจไปแล้วเออเป็นไงบ้าง
เออ <laughs> รอบสื่อครับรอบสื่อ
ใช่ค่ะก็สนุกค่ะ
อ่า
อืมอืม
สนุกครับ
คนที่ดูเราก็บอกว่าสนุก
ใช่ก็ขำใน
อืม
ใช่
โรงก็ไม่อยากไม่น่าเชื่อนะว่าจะขำขนาดนั้น
ค่ะงั้นต้องไปพิสูจน์กัน
นะ
เนาะ
นะคะ
อ่า
วันนี้ต้อง
อ่า
ครับผม
ขอบคุณสามท่านมากๆเลยค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ค่ะ
รับ
ไปเคลียร์กันต่อหลังไมค์นะหนุ่ม้
ครับ โอ
<laughs>
ตายแล้ว
สาว